ครับสวัสดีครับผมพวกกูช่องบ่าวอีสานเนาะพี่น้องวันนี้เราสิพาไปเบิ่ง ธุรกิจมืดของเราเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดธุรกิจมืดเนาะ นั่นคือ เตาถ่านเนาะพี่น้องเตาถ่านเป็นเตาถ่านสังกะสีเด้อ เนาะสิพาไปเบิ่งมื้อนี้เป็นมื้อ เปิดถ่านเนาะพี่น้องเป็นมื้อเปิดเตา เพื่อเราจะได้เก็บถ่านเนาะติดตามชมนะครับผมว่าจะได้ หลายได้หน่อยหรือว่ามันสิ ไหม้หลายไหม้น้อยปานใดเนาะ ไปเลยนะครับผม เนาะครับผมเตาสังกะสี ขุดสี่เหลี่ยมแล้วก็ไหม้ลงเนาะไหม้ลงลายนอน แล้วสังกะสีปิดแล้วดินกลบเนาะครับ เราจะมีรูไฟเนาะหม้องนี้ ครับ มีประมาณจักรูพอรูไฟ
สี่หู
สี่รูเนาะ จะมีรูไฟประมาณนี้ครับ
เขียวหูลม
มีรูแปลวรูลม เราก็จุดไฟทางพุ่นเนาะทางพุ่นที่ เปิดออกมานี่สิเห็นมันกินหลายกว่าทางนี้เนาะเพราะว่าทางนี้เป็น ทางสุดท้ายเนาะที่มันมาทางพุ่นมันสิกินทางพุ่นมาก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งกันเนาะครับผมว่า เปิดออกแล้วสิ เป็นจั่งใดเนาะครับเตานี่สิคือบ่ <laughs> เตาเลิกพอเมตรบ่พ่อ เลิกประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
ประมาณเมตรกว่าๆหน่อยเดียว
เออเตานี่เลิกประมาณเมตรกว่าๆ กว้างก็ประมาณ2 เมตรกว่าๆ
กว้างประมาณเมตร50ตัว
ความกว้าง
ยาวจัง2 เมตร
ความกว้างอยู่อ๋อเนาะสังกะสีมันเลยไปเนาะ ความกว้างอยู่ประมาณเมตร50ความยาวนี่อยู่ประมาณ2 เมตรกว่าๆล่ะ
โอ้ย
ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับผม
บาดนี้
ลืมบอกอีกอย่างนะครับผมครับมันเป็นสิเฮ็ดเนาะ ไปเฮ็ดเห็นบ่พี่น้องมันสิมีเหล็กเด้อสอดกลางเพื่อบ่ให้สังกะสีมันยุบโตลงหรือว่ามันงอลงคักเนาะ เหล็กก็สิซอยได้เนาะเหล็กก็ ใส่หลายโตเติบเนาะพี่น้องใส่เป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่ไปเนาะแล้วก็วางสังกะสีทับไปเนาะเพื่อบ่ให้สังกะสีมันยุบโตลงเนาะมันสิเฮ็ดให้เตาเราหรูเนาะ
ที่เรามีแต่ไม้ใหญ่
เนาะครับผม หัวงอกแหน่จักหน่อย เปิดออกแล้วก็สภาพนี่ล่ะหัวงอก แต่ถือว่า โอเคอยู่เตานี้ก็ได้ ทางนี้ก็ โอเคอยู่ดอกติ วางมันกิน วางจุดไฟเข้า
แต่ว่าไม้มัน เป็นไม้น้อยกว่าเขา
เนาะครับผมถ่านชุดนี้ถือว่างามเติบเนาะ ท่านได้พอเครื่องเตาอยู่ คุณสอทางหนึ่งพุ่นน่ะ เป็นแท่งดีปานหยังถ่าน แข็งโป๊กเลยถ่านพุ่นน่ะ โอ้ย ทางพุ่นก็ เฮาใส่สอบมันสิก่อนเนาะแล้วเฮาจังสิไปอัด เป็นสอบที่เฮาไว้ขายเนาะอัดมันเต็มกว่าเก่า แล้วก็ปิดหน้ามันเนาะ อันนี้เฮาจังสิเฮามัดแล้วเฮาจังจะ เดี๋ยวขึ้นไปเถียงเนาะ แล้วจังไปกรอกอีกรอบเนาะ แล้วเนาะครับผม อาจสิถ่ายเบิ่งบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าต้องเก็บถ่านไปนำ มีอยู่สองคนเนาะอยู่นี่ <laughs> พอแล้วเอาขึ้นผมก็เก็บข้างเทิงเนาะใส่สอบ ถ่านงามครับมึงดู แข็งโป๊ก นะครับผม ติดตามชมนะครับผมได้หลายได้หน่อยปานใดเนาะ โอ้ยเนาะครับผม นี่คือเขากรอกเรียบร้อยแล้ว ล่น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  บ่ มันนี่ก็ประมาณจัก18บ่18สอบที่เขากรอกแล้วก็ เดี๋ยวซุมนั้นที่เขาจะได้กรอกอีก บ่3 4หมดบ่ เกือบ4หมดแล้ว อันนี้ก็ แล้วเขากรอกจังซี่มาแล้วเขาจังกัน เอามาเทคัดเป็นก้อนอีกเนาะ อันใดมุนเขาก็บ่ใส่อันใดมุนเขาก็เก็บไว้ใส่เอง ผู้เผาได้ใส่เนาะมุนได้ใส่อันมุน <laughs> นี่ล่ะสิประมาณนี้ นี่เนาะที่เขาเก็บมาจากเตา
เก็บที่หลังเป็นมือ
อันนี้คือว่าซุ่มกวางแล้วแล้วเขาก็สิอัดหน้าจังซี่ล่ะ
โอ้ย แก่ส่วนยุ่งแก่บ่
ครับผม ได้อยู่แปดสี่สอบพุ่นแล้วนี่ สี่สอบอยู่มั้ง เออเพราะว่านี่มันสอบใหญ่เด้ สิได้มันอยู่จัก22สอบแล้วเต่านี่
มันไปเสียน้ำ
นี่แหละเนาะครับก็ประมาณนี้ล่ะ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหมดมื้อ <laughs> เจ้าลิ้นปอกปงปอกแปกอยู่ฝนก็เลยหน้านี่ โอ้แต่ว่า เราประมาณนี้ล่ะ วังเดือนที่แล้วเขาขายสอบละ150เนาะเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นสอบละ160แต่ว่าทางอื่นนี่มี170 180เนาะครับรุ่นนี้ เออน้ำบานแต่ว่าคันแม่นอัน ทางภาคกลางทางอื่นนี่โอ้ สอบละ200-300แล้วรุ่นนี้ก็เลย เดี๋ยวนะครับผม ถ้าเป็นผู้ใดอยากเข็นตอนเงียบกระสอบก็ ทักมาบอกได้เนาะ ว่าก่อจั่งใดเนาะเราสิมาถ่ายเบิ่งเราสิถ่ายเบิ่งเนาะครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง ช่อง บ่าวอีสานล่ะพี่น้อง ครับคลิปนี้สวัสดีเนาะครับผม